คิดถึงกันไหมล่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแสดงวิธีการ วัดอุณหภูมิของร่างกายด้วย อันนี้เป็นระบบดิจิทัลนะ <laughs> ดิจิทัล เปิดก่อน ติ๊ด รอให้มันเป็นแบบ ไม่มีเลขตัวเลขขึ้น นี่เป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะมีสัญญาณ อืม พอมันเงียบแล้วแบบนี้นะ แล้วก็เนี่ยมันก็เป็น อย่างเงี้ยโล่งๆใช่ไหม เราก็ ใช้ได้สองอย่าง ใต้ลิ้น กับ ใต้จุกุแล <laughs> วันนี้จะลองใต้จุกุแลก่อนนะ เออ นี่ หนีบมันไว้อะนิ่งๆนะ เขาบอกว่าประมาณห้านาทีนะคะ คุณพยาบาลเขาว่าอย่างนั้น เราก็ต้องทำใจไปสวดมนต์ สวดมนต์ไปนะคะ พุทลมเข้าโทลมออกไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อรอจนกว่า อืม มันจะได้เวลาที่เหมาะสม จะได้อุณหภูมิที่ ที่ถูกต้องอะเนาะ อืม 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 ขำอะไรก็ไม่รู้ว่าครู เดี๋ยว ได้ยัง คิดว่าได้แล้วนะ ดูสิ อ่ะ อืม ติ้ง นะ เราก็เอาออก เอาออกมาดู สามสิบหกจุดเจ็ด ลดลงเรื่อยๆ นะ สามสิบหกจุดเจ็ด อุ้ยเล็บขาด เล็บวิ่น อาย เออ นี่ แล้วก็ ถ่ายรูปส่งไปให้พยาบาล <laughs> ชีวิตประจำวันนะ วันละสองรอบนะคะ เราจะเช็คอุณหภูมิกันตอน อ่า ก่อนสิบโมงเช้าแล้วก็ต่อก่อนบ่ายสองเหรอ ใช่ไหม เออ ประมาณนั้นนะคะ <laughs> จำไม่ได้แน่นอนนะคะ ความจำสั้นเหมือนปลาทอง เออ อ่ะ แล้วก็ <laughs> เสร็จแล้วใช่ไหม <laughs> กินใจได้ ฉีดจุกุแลแล้วนะ <laughs> โอเค แล้วก็ปิด แล้วก็เก็บเอาไว้ <laughs> เอาลืมปิด เดี๋ยวแบตหมด <laughs> ปิดก่อน อ่า แล้วก็ปิดแล้วนะ <laughs> มันจะได้ใช้นานๆไง ปิดแล้วก็เป็นธรรมดาแบบนี้ <laughs> เอาสั้นๆแบบนี้ไปก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่าให้ฟังนะ เรื่องเยอะมากที่นี่นะคะ อืม มีหลายเรื่องแหละที่อยากเล่าให้ฟัง แต่ว่าเอาไว้เป็นไลฟ์สดดีกว่าเนาะ ทำคลิปมันวุ่นวายตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจอลิสนะคะ คิดถึงกันก็อย่าลืมนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ ก็มาดู เอ่อ <laughs> นั่นแหละ เผื่อๆกันให้บ้างอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บาย